เฮ้ย
กูไม่เล่นตามแล้วมันชอบมากเอาเร็วๆเร็วๆ
จ๋าเร็วๆค่ะอีแบบ
ตื่นเต้นมากตอนนี้
เอาตะกร้าแก้วน้ำ
คือแม็กกี้ว่าเก่งแล้วอะเจอเขาอะ แม็กกี้กรีด ตั้งแต่รับงานไลฟ์มาไม่เคยเจองานไลฟ์ที่ตื่นเต้นนี้
อันนี้ตื่นเต้นมากตอนนี้
ลบไม่ไหว
จริง
เธอเขาจะขอตะ ตื่นเต้นมากเลย นั่งเป็นแมวน้ำเลยนะ
มันร้องร้องยังไงล่ะ
นั่งเป็นแมว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บูบี้ค่ะ
อุ้ย บูบี้
บูบี้จะตกใจลูกเราทำไม ตกใจลูกของเราทำไม
อ่า
เจอพ่อละค่ะ เจอพ่อละค่ะถ่ายรูปครอบครัวหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปครอบครัวด้วยนะครับ
มาถึงก็มัดมือชกเลยอ่ะ มัดมือชกเลยอ่ะ อันดับแรกนะคะ
ครับผม
มาเทศกาลเจนนี่
ได้เลยครับ
ยืนนิ่งๆหล่อๆตรงนี้
เลยค่ะ
แล้วก็จะขออนุญาตซูม ยิ้มนิดนึง
ชิบหายตายแล้วอีดอกตายห่า
ไม่ไหวไม่ไหว แล้วก็พูดว่า
พูดว่า
เคาะจอเคาะใจให้หน่อยครับ
ขอจอขอใจให้หน่อยนะครับผมอ่า
โอ้ มา
ไม่กาเอาเอาไม่ต้องหรอครับ
เฮ้ย เขาซึมซับอ่ะ
ผมเรียนรู้เร็วครับ
เขา
ผมเรียนรู้เร็วครับ
มึงเข้ามาพูดว่า
ผู้ชายมาได้ของ
ผู้ชายมาได้
เลยขอสิบล้านใจค่อยขาย
ขอสิบล้านใจนะครับ
จริงสิบล้านใจค่อยขาย
โอเค เออไม่รีบหรอได้เรื่อยๆใช่ไหม
เรื่องวันนี้ไม่มีคิวกับใครแล้ว
อ๋อโล่งแล้วที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้
มาเที่ยว
อ๋อมาที่
มาเที่ยว
ไม่ต้องขายแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ขายอะไรแล้ว
โอเคครับ
จริง ขอสิบล้านใจได้ปะ
ขอสิบล้านใจได้ปะเธอทำเพื่อผู้ชายเถอะถือว่าเราขอ
จริงดีไปหมด
เนาะ
ไปตอบไม่ถูกเลย
อายุเท่าไหร่ละคะพี่แม็กกี้
เอ่อสามสิบเอ็ดสามสิบสอง
บ้า
ปี
เด็กมาก มึง เราเราหน้าดูแก่แดดมาก
เพื่อนกันเพื่อนกันครับเพื่อนกัน
เออทำไมเขาดู
อันนี้เหมือนพ่อลุงอ่ะเหมือนพ่อลุง
เพื่อนเพื่อนกันครับเพื่อนกันครับ
เหมือนนะอุ้ยคนกำลังขึ้นขอสิบล้านหัวใจให้กับพี่แม็กกี้หน่อย
ครับสิบล้านหัวใจครับผมสิบล้านหัวใจครับ
ปกติไลฟ์สดป่ะคะ
มีบ้างครับ
แกนอน อีกรอบ อีกรอบนึงได้ไหม
เต้น
ได้ไหม ขอลีลาหน้า
เพลงนี้มาจากไหนเนี่ย
ตอนได้ยินไม่คิดว่าจะเต้นขอบคุณมากพี่
ใช่ขอบคุณมากพี่ขอเพลงอะไรเด้าๆนะคะ
ดีมากค่ะเมื่อกี้ซอบซอบ
เอาเพลงอะไรที่เขาโชว์เอวได้หน่อยได้ไหมคะ
เมื่อกี้ซอบซอบนะแก
มันเคยสอบสอบแก
ตัววันนี้ตัวขายอะไรอ่ะ
วัน
อาติ
ว้า
นี้นะครับวันนี้มาขาย ITSSKIN ครับผม
อื
อ่าเราต้องแจ้งโปรก่อนไหมฮะ
ม อุ้ย
ยังค่ะยัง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 
อ๋อยังไม่ต้องยังไม่ต้องเหรอครับ
ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะใช่
อ่า
ใช่
แต่สำหรับตัวก็ยัง
ยัง
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้โหยัง
ยังครับผมวันนี้มาขายเซรั่มครับ
อุ้ยตัว
ผู้ชายไข่เซรั่
ตัวไหนเซรั่มตัวนี้เหรอคะ
ม
ใช่ทุกตัวเลยครับทุกตัวเป็นเซรั่มหมดเลยครับผมอ่า
อืมแล้วตัวนี้คืออะไรคะ
เซรั่มครับเซรั่ม
คิดไม่ทันเหมือนกันเนาะ
เซรั่มเซรั่มเซรั่ม
อยากเล่นแรงๆแต่ก็เกรงใจบูมอ่ะ
ถูกต้องครับ
เออ มามามา
อ่า
ขออนุญาตดูนะคะ
ได้เลยครับผม
มามาค่ะแกะให้ดูหน่อยค่ะ
ได้เลยครับขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะไหนคะ อ๋อ โอ้ยเซรั่มน่าใช้มาก
ไหนคะ
นี่ครับอ่านี่ตัว บี ซี ครับผม
โอ้ยของ
ไม่น้องเจนอะสั่นนะ
ของเจนนี่ด้วย
เอาเจนนี่ด้วยครับ
อืม แกะยังไงอะ
โอ้
ได้ไปแล้วครับ
ย น้ำปลาร้าไม่ให้อยู่ใกล้แม็กกี้
อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวเซรั่ม วี ซี ครับผมอ่า
ค่ะ
โอ
โอ้
้
ขวดขาวมากขวด
ตัวนี้เลย
ขวดสูงม
เนียนมาก
สีเหลืองครับสีเหลือง
าก
ขวดดีมา
ครับ
ขวด
ก
ขาวเนียนสูงมาก
ขวดเนียนมากขวด
ขวดขวดอยู่นี่ครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ขวดมีเสน่ห์มาก
ขอโทษค่ะ ขวดดูดีมากขวด
มีราคาโปรไหมคะ
วันนี้ครับผมอ่าแปดร้อยห้าสิบบาทไม่ได้ซื้อแค่หนึ่งขวดนะครับผมซื้อหนึ่งแถมถึงเจ็ดครับวันนี้
หืม เออเอออะ
อ่าซื้อหนึ่งแถมเจ็ดเลยวันนี้
อุ้ยเขาขาย
ฮะคืออะไร
ใช่
ของ
อ่ะ
ครับผมก็คือนี่เลยซื้อตัวนี้เลย Formula นะฮะตัว Power สิบ
ค่ะ
Formula นะครับเป็นตัวเซรั่มสิบสูตรแต่วันนี้เรามีนี่สูตรสีเหลืองสูตร
ค่ะ
วี ซี เลยนะครับใครที่แบบว่าผิวแบบว่าหมองคล้ำ
ค่ะ
จ้ะ
อยากแบบว่าจุดมีจุดด่างดำต่างๆอยากแก้ปัญหาตรงนี้นะครับซื้อตัวนี้ไปเลยครับแล้วเราแถมอีกก็คือตัวนี้อ่า
อืม
โอ
ตัว แอลไอ
้
นะครับผมตัวนี้ใครที่แบบ
my god
โอ้มีปัญหาเรื่องโดนแดดมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรโดนแดดเยอะมีปัญหาใครต้องออกข้างนอกนะครับผมใช้ตัวนี้หายหมดครับฝ้ากระอะไรต่างๆแล้วเราแถมให้อีกหกถุงตรงนี้
ค่ะ
โอ
โอ้ย
้ย
อ่าเรียกว่าซื้อหนึ่งได้ถึงแปดเลย
แปด ราคาปกติสองพันกว่าปะคะ
อ่า อ่า
โอ้ my god
สองพันเท่าไหร่ครับราคาปกติ
เหมือนเห็นสองพันกว่านะ
สองพันห้าสิบสี่บาท
สองพันห้าสิบสี่บาทวันนี้ครับผมได้ถึงเจ็ดอันได้ถึงแปดชิ้นแปดร้อยห้าสิบบาท
แล้ววันนี้
โอ้โห
โอ้ยแต่ลูกค้าวันนี้มีคูปองให้กับพี่แม็กกี้เหลือหกร้อยหกสิบเจ็ดบาท
อ่า อ่ามีคนได้หกร้อยหกสิบเจ็ดบาทด้วย
อ้าย
โอ
โอ้โหสุดยอดโอ้
้
my god
เอ้ย เฮ้ย
ไม่เอาเหรอครับ
ได้ค่ะดีค่ะ
ดี
ดีนะครับ
ดีมาก
อ่า
ดีมากค่ะ
อันนี้ใช้ตอนไหนคะ
ตัวนี้นะครับใช้หลังล้างหน้าเสร็จครับผมตอนเช้าก็ได้หรือว่าตอนกลางคืนก็ได้ครับผมเป็นตัวเซรั่ม
โอ
อ่า
้
ใครที่แบบว่าอยากเริ่มดูแลผิวง่ายๆเลยตัวสีเหลืองตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยอยากกระจ่างขึ้นอยากมีออร่ามากขึ้นตัวนี้เลยอ่
อืม
อันนี้ได้ไปทั้งหมดหก
า อันนี้หกซองแล้วก็อีกสองขวด
แล้วก็ อุ้ยแปด
โอ้โห
แปด
ชิ้น
แปดชิ้นแปด
ชิ้น
คุ้มอ่ะ
ร้อยห้าสิบบาทบางคนมีคูปองเหลือเท่าไหร่ครับ
หกร้อยหกสิบเจ็ดบาท
หกร้อยหกสิบเจ็ดบาท อ่า
เอ อ ขออนุญาตพี่ขาจับเวลาให้หน่อยค่ะ
ได้เลย ได้เจ็ดสองสองครับ
ฮะ
มีหกหกเจ็ดด้วยเจ็ดสองสองด้วย
มีคนได้หกหกเจ็ดพี่กัน ถูกกว่านั้นอีก
อืม เอ
ของเจนนี่ได้หกหกเจ็ดมา
อ ครับผม
ให้ไปห้าชั่วโมงนะคะลูกค้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าชั่วโมงเลยครับ
ฮะ
มึงให้เถอะ
อ๋อ ห้านาทีเหรอ
อ่ะได้เราเรานั่งคุยกันยาวๆเลยได้ครับ
อุ้ยได้ค่ะ
ให้รักดึงลงดึงรัก ฉันตั้งหลักไม่ทันจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันตับหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็
กดเถอะอ่ะถือว่าไหวแล้วอ่ะ กด
ไม่เคยบอกอะไรเลย
เนาะ
ไม่
ดี อันนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
อันนี้นะครับ อันนี้คืออยากมีออร่า
อ่า
อ่าอยากแบบผิวเหมือนพี่เจนนี่
โอ
เออ แบบว่าใสอย่างนี้เลยนะครับ
้
จุดด่างดำอะไรหายหมด
เออ ค่ะ
ขวดนี้เลยครับผมสีเหลืองตัวนี้เลยครับผมวี
สีเหลือง ค่ะ
ซี ตัวนี้นะฮะ
อ่ะอย่างสีเหลือง
ยังโลอะไรอะอะไรอะผมมาเร็วซะด้วย
เออ
คิดเร็วนะ
คิดเร็วด้วยฮะ โอเคครับ
เออ
แล้วก็แถมตัวนี้ไปด้วย อันนี้สำหรับใครที่ออกแดดเยอะ
อันนี้
หรือมีปัญหาเรื่องแบบว่าฝ้ากระอ่า
ฝ้ากระโอเค
ตัวนี้เลยสีฟ้าสีน้ำเงินตัวนี้นะครับผม
ค่ะ เลิศอ่ะ ออร่ากับฝ้ากระ
เออ
เออ
ถูกต้องสองสูตรนี้เลยง่ายๆครับออร่าฝ้ากระใช้คู่กันได้
แล้วอันนี้ล่ะหกซอง
หกซองนี้เราแถมไปให้อีก
คืออะไรอ่ะ
ก็คือเป็นสูตรสีเหลืองครับผมแล้วแถมยาวๆถูกต้องครับ
อุ้ยแบบพกพา
ใครไปต่างจังหวัดอยากพกอะไรเบาๆใส่กระเป๋านะครับ ตัวนี้ได้เลย
เอ
อ่าของ
อ๋อ
ITSSKIN นะครับผม
อ
Power เท็น Formula
โอ
อุ้ย
เอ้ อ
Oh my
เอ
Gas
god
อ เจอ inner ดีมากค่ะ
inner ดีมาก
เนอะ
เนาะ
อืม เนาะพูดตามกูด้วย
มึงอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เสียสติแล้วมึงอะ
กูเสียสติแล้วกู
เอออ่ะทุกคนนะคะห้านาทีเท่านั้นเนาะ
ได้เลยครับ
กดได้เลยนะคะอยากหน้าใสอันนี้ปกติแล้วเออกลางวันใช้ได้ปะคะหรือว่า
ใช่ครับ กลางวันใช้ได้ครับผม
เช้าเย็นได้เลยเหรอ
เช้าเย็นได้เลยหลังล้างหน้าเสร็จปุ๊บใช้ได้เลยครับ
อุ้ยแกเช้าเย็นได้เลยนะคะ
ใช
สีเหลืองออร่า
่
สีน้ำเงินฝ้ากระ
ถูกต้องครับผมอ่า
อืมพูดง่ายๆเลย
นี่สองตัวนี้เลยนะครับ
ว้าว
ซื้อหนึ่งได้ถึงแปด ได้ถึงแปดนี่คือครบเซตนี่เลย
คุ้ม แปดชิ้นนะบูม
แปดชิ้น
ใช่มึง
หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
จริงค่ะไม่ได้
ที่นี่ที่
ถูกต้อง
แล้ว
เดียว
ค่ะ
ที่นี่ที่เดียว
ถูกต้องค่ะที่ไลฟ์คุณเจนนี่ที่เดียวค่ะ
อืมเขาบอกว่าขายแบบโจฮันหน่อยคืออะไรอะคะ
ตัวละครในซีรีส์ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองสิคะ
อยากรู้ว่า
เอาละ
หนึ่ง
เออ
สองสาม
ครับก็นี่นะครับผมสองสูตรนี้นะครับ Power เท็น Formula ใครอยากได้ก็ได้ ใครไม่อยากได้ก็ก็ต้องได้ครับ
ได้อะไรคะ
กดในตะกร้าเลย อยากได้แบบไหนครับคือกดในตะกร้าได้เลยครับผม
แบบ พูดได้เหรอ
หนึ่งขวดครับแปดร้อยห้าสิบบาทครับ ได้ถึงแปดชิ้นเลยนะครับ
อุ้ยละมุนละมุน
โอ้ย เจนเดี๋ยวกูกินกินเวลาก่อน กูกินเวลาได้ไหม
ทำไมมึงผมยาวเลยอ่ะ
มึง ชอบแบบไหนคะ เปิดเพลงแต่งงานเร็วแต่งค่ะ
แต่งค่ะ
เออเลิศ
แต่งค่ะ
อ่า
อ่ะสีเหลืองนะคะ เป็นเรื่องของออร่า
สีเหลืองครับผม
อันนี้ก็คือฝ้ากระ
ใช่ครับ ฝ้ากระถูกต้องครับ
นะคะได้ไปหนึ่งแถมหนึ่งไม่พอ ได้เป็นซองไปอีกหกซอง
แถมไปอีกหกถูกต้องครับ
คุ้มที่สุดเลยวันนี้นะคะจึ้งมาก
ใช่ครับ
จึ้งมาก
โอ้ my god สุดๆครับ
I found a love for me.
ผู้ชายแต่งงาน แต่งงาน
Darling, just dive right in.
หนูของผู้ชาย แต่งงานแล้ว
Follow my lead.
เขาหลวมตัว
I
ว้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรออนคิงแล้ว มันโลกของเรา มันไลออนคิงแล้ว
ไม่ร้อนจริง
ไม่ไหวเลย
อ้าสเปกดาว
เรื่องใหญ่ เดี๋ยวเบาๆเออ
เด้อ
ไม่น่าเชื่อนะครับจะออกมาเวดีได้
เออเอ็นดูพ่อเขาบอกร่างลัชชี่คืออะไรมึง
เออ
นางแบบชีก็จะเป็นแบบว่า อะไรแบบนี้
ได้หรอ
เล่นเอาเล่นหมด
ขอยืมวิกได้ไหมคะ
เออ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
หมายถึงละครที่เล่นเขาเป็นสองร่างเหรอคะ
ไม่ใช่ครับคือเขาจะแบบว่าถ้าถ้าเกิดแบบหวานๆหน่อยเขาก็จะให้เป็นลัชชี่
อ่า
คือตัว
เออ
ไหนอ่ะ
ตัวจริงชื่อรัชตะครับก็เลยแบบว่า
อ่
อ๋อ
ลัชชี่มาอะไรอย่างงี้
า
ไอ้ขายแบบลัชชี่สิ
อาราชี
อ่ะราคาหนูๆนี่ตัวนี้เลยนะคะอุ๊ย <laughs> ลูกค้าให้ไหมวะ <laughs> นะครับตัวฟอร์มรัสเห็นตัวนี้เลยค่ะคือสองสูตรนี้คือทีเดียวจบได้ไปนี่ซื้อหนึ่งแถมถึงเจ็ดนะคะไม่น่าเชื่อนะคะเอ้ยได้ได้ได้ไหมคะแม่
ค่ะ อุ้ย ได้มาก
ได้เลยค่ะแม่สองตัวนี้เลยนะคะ
ได้จนน่ากลัวเลยอ่ะ ดีทำดีจนน่ากลัวเลย
เออ
ลูกค้าเริ่มมองแล้วว่า
เออเอออ่ะลูกค้าเร็วๆนะคะอีกหนึ่งนาท
อ่าครับ
ี
เออ
ผมฝากด้วยนะครับผมตัว ITSSKIN ตัวนี้นะครับผมรับรองได้ว่าใช้แล้วถูกใจแน่นอนครับ
เนาะแล้วขวดอะไรคือดูแบบว่าเห็นผลอ่ะ
ใช่ เห็นผลแน่นอน
อืมคือแบบทำดีทำดี
อยากหน้าเนียนหน้าใสหน้ากระจ่างใสหน้าออร่าหน้าไร้ฝ้าไร้กระรอยย่นนะครับผมสองตัวนี้ได้เลยครับผมอ่า
เออขายดีอ่ะ
เออ
นี่ตั้งแต่พี่หยาดมา energy พวกเราก็เปลี่ยนกันหมด
ต้อง
เออ
เลย
<laughs> ต้อง up ขึ้นนิดนึงใช่ไหมฮะ
นะ เอาขึ้นนิดนึง
เออใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
ปกติเต้นเป็นไหมคะพี่
เอ้ย
ก็ เต้นบ้างครับ
พี่คะ ผู้ชายเขาเต้นโชว์นิดนึง
ไม่ใช่เออ
เอออยากเห็นอยากเห็นนะคะ
ขอเพลงอะไรที่แบบว่า แบบปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มาตึกๆด้วยเหรอ
เออ
อ่ะลูกค้าตอนนี้เวลาหมดแล้วเราเอา
มาเป็นเวเต้นซะแล้ว
เวลาหมดแล้วค่ะไม่
ออกก่อนเอาออก
อ่าโอเคครับ
เป็นไร
เอาออกเอาออกให้อีกร้อยเซต
ให้เป็นเรื่องของอนาคตเถอะเวลาน่ะ
กินกินโทรศัพท์เข้าไปฮะ
สุดท้าย เออ
หนึ่งร้อยเซตสุดท้ายใช่ไหมครับผมโอเคครับเอามาอีกแล้วมา
ใช่ค่ะ
Baby girl ฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh.
เฮ้ยไปไหนไปไหนขึ้นมาก่อน
กูลงไงก็อยากที่รุ่นบอกไม่ว่าจริงๆแล้วก็ขึ้นมาอีก
อ๋อ อ๋อ
อ๋
อ๋อลิฟลิฟไฮด
ยาย
อ
รอลิกเ
โอ
อ๋อ
ออ
โอ้เคโอเค
โอ้ ตกใจเลย
อ่ะวันนี้นะคะราคาพิเศษสุดจึ้งเลยซื้อสีเหลืองหนึ่งนะคะผิวออร่าแถมฝ้ากระอีกหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ไม่พอนะคะแถมแบบซองไปอีกหกซองขออีกห้าสิบชุดสุดท้ายค่ะ
เย
ห้าสิบชุดสุด้ท้ายครับผมครับยังไงฝาก ITSSKIN ตัวนี้ด้วยนะครับผมรับรองว่าใช้ดีแน่นอนครับทั้งตัว วี ซี ทั้งตัว แอล ไอ เลยนะครับผมนี่คือสองเซตนี้ใช้คู่กันรับรองได้ว่าผิวใสแน่นอนเอ
อืม ว้
อ่
อ
า
า
วเหมือนเสียงดีเจเลยเนาะ
เอาเป็นเสียงดีเจ
ใช่แกเก่งพูดเก่งมากขายของเก่งนะ
อืมพี่ทำอะไรบ้างคะ
เอาละเอาให้
แม็กกี้ขายของเก่งมากพี่
ปกติ
เป็นทำยูทูบเบอร์ด้วยครับผม
แม็กกี้ขายของเก่งมาก
โอเค
แล้วก็เป็นนัก
อุ้ยอย่าพูดอย่าพูดติ๊กตอกติ๊กตอกอย่าพูด
ติ๊กตอกติ๊กตอก
Oh
แต่
โอ้
no yeah yeah I love
ยย
I love TikTok I love TikTok เอ
อย่าอย่าอย่าเรา TikTok นะ
อเออ yeah I love TikTok อย่าเขาจงขอใจด้วยนะครับผมขอสิบล้านหัวใจนะครับ
เอออย่า เอา
อ่
วันนี้อ่า
อ่า
า
เออ
เอ้ยใกล้จะสิบล้านแล้ว
เอ
เออ
อสิบล้านหัวใจมาแน่ครับผมไปฝากขอใจด้วยนะครับผม
ค่ะ
เออ
อ่ะย้ำราคาเต็มกันอีกทีหนึ่งเนาะสองพันกว่า เหลือแค่
แปดร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
โอ้โห
เออแล้วได้ถึงแปดชิ้นนะครับผมโอ้โหหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับนอกจากเทศกาลเจนนี่นะครับผมอา
อืม ไม่ได้อีกแล้ว เออ ขอบคุณค่่ะ
นะคะเนาะ
ได้
เดี๋ยวไปไหนต่อไหมคะ
ไปไหนต่อไหมคะ
ไปไหนกันครับ
ปิดไลฟ์เถอะมึง
พูดจะบ้ากับบูม จริงๆ น่าใส่จริงอ่ะอันนี้อันนี้ถามจริง
มือเออ
ๆ เลยว่า
ครับ
พี่แม็กกี้ใช้บ่อยแค่ไหน
ใช้ทุกวันครับ
ใช้ทุกวัน
ตัวเซ ใช่ใช่ครับตัวเซรั่มใช้ทุกวันใช่ครับ
ใช้ทุกวันเลยนะคะ แล้วบุมจะใช้ทุกวันเหมือนกันค่ะ
อืม
เฮ้ย
ที่ว่า
ทุกคนซื้อเถอะค่ะอ่ะเดี๋ยวบุมกดเองเพื่อ
เออ
โอเค
ผู้ชายเพื่อพี่แม็ก
เออ
โอเค
กี้
เอออ่าอ่าอ่าอีก
ได้ครับผม
อ่ะ
สิบเซต อีกสิบ
อีก
อีก
เซต
สิบเซตค่ะทุกคน
สิบเซตสุดท้ายนะครับ
อ่าให้พี่แม็กกี้เขา
ค่ะ
ผม
ขายเออ
อ่ะพี่แม็กกี้ขายอย่างเดียวเลยค่ะอ่ะ
อ่าโอเคครับผมนี่นะครับตัว ITSSKIN นะครับผมรอบสุดท้ายนะครับนี่ซื้อตัวเหลืองตัวนี้นะครับผมได้ทั้งหมดถึงแปดชิ้นด้วยกันนะครับก็คือเซตนี้ไปเลยนะครับผมใครที่แบบว่ามีปัญหากระฝ้าต่างๆจุดด่างดำจุดรอยดำรอยแดงไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ออร่า
อืม ไม่เอา
รับรองได้ว่าสองตัวนี้แก้ปัญหาให้คุณได้แน่นอนนะครับผมนะ
อ่า
แล้วในราคาพิเศษด้วยตอนนี้นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทได้ถึงแปดชิ้นนะครับผมสามารถกดได้ที่เทศกาลนี้เทศกาลเดียวครับ
ค่ะ
อ่
ว้า
เอ
า
อ
วอุ๊ยพูดเก่ง
ลูกค้าค่ะขายเก่งมากเลยค่ะมาได้ทุกวันเลย
มาได้ไหมครับมาได้ไหม
ทุกวันเลยอย่างเงี้ยน้อยเจนมึงนะ
มาเลย
จะไปเอามาทุกวันทำไมก็อยู่นี่ไปเลย
ขอละ กูก็ว่ากันเลยมึง
เออมึงก็คิดอะไรไกลขนาดนั้นอ้าวขอบคุณพี่แม็กกี้
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่
ค่ะอ่ะถ่าย
มากครับขอบคุณมาก
แม่ขอบคุณ
รูปกันถ่าย
ครับฝาก
ค่ะ
รูปกัน
ITSSKIN ด้วยนะ
ขอบคุณค่
บูม
ครับ
อุ้ย
ะ
ค่อยถ่ายก็ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
อ่า
ครับ
ะ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
พี่แม็กกี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ๊ย ยังทิ้งหัวใจไว้ให้เราด้วยอ่ะ
มึงแกน่าแกขายเก่งเนาะพี่แม็กกี้ขายของเก่งมากรู้จริง
โอ้ มึงก็ขายเก่งนะ
มึงเผื่อไง
มึงก็ขายเก่งนะเมื่อคืนน่ะทองหล่ออะ
ฮะ
มึงขายเก่ง